สวัสดีค่ะ พบกับ Unya Pa Learn เพลิดเพลินไปกับอัญญา เภสัชกรรมไทยภาคทฤษฎีเกี่ยวกับสัตว์น้ำ ซึ่งเป็นสัตว์วัตถุที่เภสัชกรใช้ในการปรุงยา ทบทวนความรู้และแนวข้อสอบไปด้วยกันค่ะ เภสัชวัตถุประกอบด้วยพืชสัตว์ธาตุ พืชวัตถุสัตว์วัตถุธาตุวัตถุ สัตว์วัตถุมีสามอย่าง สัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์อากาศ บกเก้าอย่าง น้ำสิบหก อากาศสิบ วันนี้เรารู้เกี่ยวกับน้ำสัตว์น้ำสิบหกอย่างนะคะ น้ำสิบหกอย่างมีอะไรบ้าง มีสัตว์ที่ใช้ดีสามอย่างก็คือปลาช่อน ตะภาพน้ำ จระเข้ดี ปลาช่อนดีแก้ตาต้อตาแดง ปลาแดง ตาต้องสดสีแดง เหงือกแดง หาง หางตาแข้ง แก้โรคในปากลิ้นเป็นฝ้า แก้เม็ดตัวร้อนนอนสะดุ้งหลังร้อนมือเท้าเย็น ก็คือเอาหางไปตากแห้ง เกี่ยวกับพวกความร้อน เป็นโรคเกี่ยวกับ เอ่อ เป็นลิ้น ลิ้นเป็นฝ้า หางเป็นแผ่นๆเหมือนกับฝ้านะคะ เกล็ดทำให้เกิดลมเบ่ง สอง ตะภาพน้ำ น้ำดีขับลมและเลือด แก้ลมกองละเอียด คือลมวิงเวียนหน้ามืด พิษปวดกระดูก ถอนพิษฟกบวมอักเสบ ถอนพิษสัตว์กัดต่อย ตะภาพน้ำ น้ำดีลมดีเลือดดี จระเข้ดี ใช้ดีเหมือนกัน ขับเลือดร้าย ขับน้ำคาวปลา แก้โรคตา แก้สันนิบาตหน้าเพลิง จระเข้ตาดี กินไก่คาวเลือด เต่านาใช้กระดอง ถอนพิษฟกอักเสบ ถอนพิษสัตว์กัดต่อย ทำกระสายยาแก้หืด ห้า ปลาหมึกก็ใช้กระดอง หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าลิ้นทะเล แก้เม็ดยอดในปาก ฆ่าเชื้อโรคกัดสิวฝ้า แก้ปวดท้อง แก้มูกเลือด แมงดาทะเลใช้กระดองนะ ทะเลรสเค็ม ใช้กระดองแก้โลหิตเป็นพิษ แก้ซางเด็ก ปลาหมอใช้ทั้งตัว แก้กระษัยปลาหมอดี แก้พยาธิ ผมร่วงเป็นหย่อมๆ ช่วยทำให้ผมดำ ดำดี แปด ปูนาใช้ทั้งตัว ตำคั้นปนสุรา แก้ช้ำในกระจายโลหิต หอยต่างๆ ใช้เปลือกแก้โรคลำไส้ สิบ ปูทะเลใช้ก้าม ดับพิษกาฬ แก้พิษอักเสบ แก้ไข้ตัวร้อน แก้กระหายน้ำ สิบเอ็ด ม้าน้ำก็ใช้กระดูกเหมือนกัน แก้โรคไต แก้ปวดหลัง แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย บำรุงกระดูก บำรุงกำลัง สิบสอง ปลาพยูนใช้เขี้ยว เขี้ยวเท่ากับไข้ แก้พิษไข้กาฬ พิษไข้ซาง พิษไข้ตัวร้อน ร้อนในกระหายน้ำ สิบสาม ปลากระเบนใช้หนัง ขับเลือดเน่าร้าย หลังการคลอดบุตร ขับน้ำคาวปลา สิบสี่ กบใช้น้ำมัน เอาไปสุมไฟก่อน แล้วก็ทาแก้เป็นทำเป็นน้ำมัน แก้ปวดเมื่อยขัดยอกเคล็ดกระดูก แก้พิษไข้ ไข้กาฬ สิบห้า หัวเต่านาแก้ตับทรุดหยุดม้ามโต สิบหก ปลาวาฬน้ำกามเรียกว่าอำพันทอง บำรุงกำลัง บำรุงหัวใจ แก้อ่อนเพลีย แก้ลมวิงเวียน เรามาดูทบทวนกันอีกครั้งนะคะ สามดี มีดีอะไรบ้างที่ใช้ดี สัตว์อะไรบ้างที่ใช้ดี มีปลาช่อน ตะภาพน้ำ จระเข้ ปลาช่อนใช้ดี ดี ปลาช่อนที่ดีตาต้องแดงสดนะคะ เหงือกตาตาจะแดงสด หางเอาไปตากแห้ง แห้งเป็นแผ่นฝ้า ใช้รักษาฝ้าละละอองในปาก เกล็ดเปิดเกิดลมเบ่ง ลมเข้า เกล็ดมันเปิดก็เกิดลมนะคะ ตะภาพน้ำ น้ำดี ดี ลมดี เลือดดี ตะภาพน้ำ น้ำดี ลมดี เลือดดี ก็คือขับลมและเลือดลมกองละเอียด จระเข้ จระเข้ตาดี กินไก่ เลือดคาว จระเข้ใช้ดีเหมือนกัน รักษาเกี่ยวกับพวกโรคตา เกี่ยวกับพวกเลือด ขับเลือดร้าย แล้วก็ขับน้ำคาวปลา ขับเลือดร้าย แล้วก็ขับน้ำคาวปลา เลือดคาว กระดอง กระดองก็จะมีสามเหมือนกัน จะเป็นเต่านาปลาหมึกแมงดาทะเล เต่านาก็คือเจ็บกระดองใจโดนต่อยจนบวม ก็คือใช้กระดองนั่นเอง โดนต่อยก็คือพิษสัตว์กัดต่อย แล้วก็พิษอักเสบฟกบวม แมงปลาหมึกใช้กระดอง หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าลิ้นทะเลจะมีสองชื่อ ในนี้จะมีสองชื่อก็คือปลาหมึกนะคะ ลิ้นทะเล ลิ้น ดูลิ้น ลิ้นเป็นฝ้า ทิกก็คือจำลิ้นเป็นฝ้า ฝ้าหมายถึงกัดสิวกัดฝ้า ฆ่าเชื้อโรค กัดสิวกัดฝ้า ฆ่าเชื้อโรค แมงดาทะเลอยู่ทะเลมันจะเค็ม กินแมงดาดองโลหิตเป็นพิษ กินของดองมากโลหิตเป็นพิษ กินแมงดาดองโลหิตเป็นพิษ ทั้งตัว ทั้งตัวมีสอง ก็คือปลาหมอกับปูนา หมอทำงานมากปวดเมื่อยทั้งตัว ผมดำดี ดำดี ผมดำดีด้วย ปูนา ปูนาอกหัก ก็เลยมาตำส้มตำปูนาทั้งตัว กินกับเหล้าแก้ช้ำใน ก้าม ปูทะเลใช้ก้าม ทริคในการจำก็คือปูก้ามการ แทนที่จะเป็นปูก้ามกรามนะ เป็นปูก้านการ การนั่นคือการพิษ พิษร้อน ร้อนในกระหายน้ำ กระดูกก็คือม้าน้ำ ม้าน้ำหลังงองอ ก็ปวดหลังทำงานมากปวดหลังหลังงอ ปวดเมื่อย เกี่ยวกับพวกพวกโรคไต น้ำกามปลาวาฬ อำพันทอง น้ำกามปลาวาฬบำรุงกำลัง บำรุงหัวใจ ก็คือเสียน้ำกามจนอ่อนเพลีย ก็คือแก้การอ่อนเพลีย น้ำมันกบ กบก็คือต้องสุมย่างไฟก่อน แล้วก็เอามาทำเป็นน้ำมันทาแก้ปวดเมื่อย เคี่ยว เคี่ยวเท่ากับไข้ ปลาพยูนมีเขี้ยว เขี้ยวก็คือลดไข้ ร้อนในกระหายน้ำ หนัง หนังปลากระเบน ที่ในการจำคือ ฉายหนัง ฉายหนังกลางแปลงอะนะ สมัยก่อนขาย ฉายหนังปุ๊บ แล้วก็จะหยุด หยุดแล้วก็จะประกาศขายยาก่อน ขายยาก็เป็นยาสตรี ขับยาสตรีก็คือยาที่ช่วยขับน้ำคาวปลาของสตรี หัวเต่านา หัวเต่านาแก้ตับทรุดหยุดม้ามโต หัวเต่านาแก้ตับทรุดหยุดม้ามโต เปลือกหอยลำไส้เป็นเกลียวๆเหมือนลำไส้ให้เรานึกถึงหอยยาวๆอย่างเดียวนะ ทริคในการจำเฉยๆเป็นยาวๆเหมือนลำไส้ หอยใช้เปลือกรักษาลำไส้ เรามาทำข้อสอบไปพร้อมกันค่ะ หนึ่ง ส่วนใดของปลาช่อนที่มีสรรพคุณทำให้เกิดลมเบ่ง หนึ่ง ดี สองหาง สามเกล็ด สี่ทั้งตัว ส่วนใดของปลาช่อนที่มีสรรพคุณทำให้เกิดลมเบ่งที่เราดูทริคเมื่อกี้ ก็คือเกล็ด เกล็ดเปิด เกล็ดเปิดเกิดลมเบ่ง เกล็ดเปิดเกิดลมเบ่งนะคะ ปลาช่อน ปลาช่อนจะมีสามอย่างก็คือ มีทั้งดี ดีก็คือเกี่ยวกับพวกตา ตาแดง หาง หางก็ไปตากแห้ง แห้งเป็นแผ่นเลย เป็นแผ่นฝ้า มีสามอย่างดีหางเกล็ด สอง ส่วนใดของปลาหมอที่มีสรรพคุณแก้ผมร่วงเป็นหย่อมๆทำให้ผมดำ หนึ่ง ดี สองหาง สามทั้งตัว สี่เกล็ด ส่วนใดของปลาหมอที่มีสรรพคุณแก้ผมร่วงเป็นหย่อมๆ ช่วยทำให้ผมดำ ก็คือดีปลาหมอนั่นเอง ช่วย ช่วยทำให้ผมดำดี ดีปลาหมอ แต่ถ้าเป็นทั้งตัวก็คือพวกกระษัยเส้นปวดเมื่อยนั่นเอง สาม ปลาพยูนใช้ส่วนใดที่มีสรรพคุณแก้พิษไข้ พิษไข้ตัวร้อนกระหายน้ำ หนึ่ง ดี สองทั้งตัว สามหาง สี่เขี้ยว ปลาพยูนใช้อะไร ใช้ส่วนใดที่มีสรรพคุณแก้พิษไข้ พิษไข้ตัวร้อน แก้กระหายน้ำ ก็คือใช้เขี้ยว เขี้ยวเท่ากับไข้ ปลาพยูนมีเขี้ยว เขี้ยวเท่ากับไข้ ข้อสี่ กบส่วนใดที่มีสรรพคุณแก้ปวดเมื่อยขัดยอกเคล็ดกระดูก แก้พิษกาฬ หนึ่ง กระดูก สอง น้ำมัน สาม หัว สี่ มูล กบใช้อะไรเอ่ย ต้องไปสุมไฟก่อน กบต้องไปสุมไฟก่อน ใช้น้ำมัน กบก็คือน้ำมันตากบ ทาแก้ปวดเมื่อย น้ำมันทาแก้ปวดเมื่อย เคล็ดขัดยอก เคล็ดกระดูก ห้า ปูทะเลใช้ส่วนใดทำยาและมีสรรพคุณดับพิษกาฬ แก้พิษอักเสบ แก้ไข้ตัวร้อน ร้อนในกระหายน้ำ หนึ่ง ทั้งตัว สอง กระดอง สาม ก้าม สี่ ขา ปูทะเลใช้ส่วนใดทำยาและมีสรรพคุณดับพิษกาฬ แก้พิษอักเสบ แก้ไข้ตัวร้อน แก้ร้อนในกระหายน้ำก็คือ ก้าม ปูทะเล ที่ก็คือปู ก้าม การ การก็คือการพิษ พิษกาฬ พิษอักเสบ แก้ร้อนในกระหายน้ำ หก ส่วนใดของเต่านาที่มีสรรพคุณแก้ตับทรุด แก้ม้ามโต หนึ่ง หัว สอง กระดอง สาม เนื้อ สี่ เล็บ เต่านาที่มีสรรพคุณแก้ตับทรุด แก้ม้ามโตคือหัว หัวเต่านา แก้ตับทรุด หยุดม้ามโต เจ็ด ส่วนใดของแมงดาทะเลที่มีสรรพคุณแก้โลหิตเป็นพิษ แก้ซางเด็ก หนึ่ง หาง สอง ทั้งตัว สาม กระดอง สี่ ถูกทุกข้อ ส่วนใดของแมงดาทะเลที่มีสรรพคุณแก้โลหิตเป็นพิษ แก้ซางเด็กคือกระดอง แมงดาดอง กินแมงดาดองจนโลหิตเป็นพิษ ของดองโลหิตเป็นพิษนะคะ กินมากไม่ดี ข้อแปด ส่วนใดของม้าน้ำที่มีสรรพคุณแก้โรคไต แก้ปวดหลัง แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย หนึ่ง หาง สอง มูล สาม กระดูก สี่ กระดอง ส่วนใดของม้าน้ำที่มีสรรพคุณแก้โรคไต แก้ปวดหลัง แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายคือกระดูก ม้าน้ำมันจะตัวงองอนะ ปวดหลัง แก้ปวดหลัง แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย เป็นโรคไต ม้าน้ำเป็นโรคไต เก้า สรรพคุณของหอยต่างๆ ใช้เปลือกทำยาคือข้อใด หนึ่ง แก้ช้ำในกระจายโลหิต สอง แก้โรคลำไส้ สาม แก้โลหิตเป็นพิษ แก้ซางเด็ก สี่ บำรุงกระดูกเลือดเนื้อไขข้อ ห้า ดับพิษไข้ แก้พิษกาฬ สรรพคุณของหอยต่างๆใช้เปลือกทำยาคือแก้โรคลำไส้ อย่างที่ทริคในการจำ จำได้แค่หอยยาวๆ มันเกลียวๆ เหมือนลำไส้นะคะ แก้โรคลำไส้ใช้เปลือก ข้อสิบ ดีของสัตว์น้ำชนิดใดที่มีสรรพคุณขับลมและเลือดแก้ลมกองละเอียด หนึ่ง ปลาช่อน สอง ตะภาพน้ำ สาม ปลาพยูน สี่ ปลากระเบน ห้า ปลาหมอ ดีของสัตว์น้ำชนิดใดที่มีสรรพคุณขับลมและเลือดแก้ลมกองละเอียดคือตะภาพน้ำ ตะภาพน้ำที่ในการจำ น้ำดี ลมดี เลือดดี ลมดี เลือดดี แก้ลมกองละเอียด ข้อสิบเอ็ด ปูนาเป็นสัตว์วัตถุใช้ทั้งตัวมีสรรพคุณตรงกับข้อใด หนึ่ง ตำกับน้ำซาวข้าวแก้ร้อนในดับพิษร้อน สอง ตำคั้นปนปนสุราแก้ช้ำในกระจายโลหิต สาม ตำกับส้มตำบำรุงกำลังเป็นยาระบายอ่อนๆ สี่ ตำคั้นปนน้ำปลาร้าแก้กากเกลื้อนหิดรา ปูนาเป็นสัตว์วัตถุใช้ทั้งตัวมีสรรพคุณคือแก้ช้ำในกระจายโลหิต ก็คืออกหักก็เลยไปกินส้มตำปู ทั้งตัว ตำส้มตำปูทั้งตัว กินกับสุราจนเมานะ แก้ช้ำในกระจายโลหิต ข้อสิบสอง สัตว์อะไรใช้หัวทำยา หนึ่ง ตะภาพน้ำ สอง เต่านา สาม ม้าน้ำ สี่ นกกระจอก สัตว์อะไรใช้หัวทำยามีอย่างเดียวคือเต่านา หัวเต่านา แก้ ตับทรุด หยุดม้ามโต ข้อสิบสาม ข้อใดจัดเป็นสัตว์วัตถุทั้งหมด หนึ่ง หัวเต่านาและรากดิน สอง แม่ม้าก่ำเลือดแรด สาม แม่ม้าก่ำรากดิน สี่ เต่าเกียดเต่านา สัตว์วัตถุข้อใดเป็นจัดเป็นสัตว์วัตถุทั้งหมดคือหัวเต่านาและรากดิน รากดินก็คือไส้เดือน แม่ม้ากำกับเลือดแรดเป็นพืชสมุนไพร เต่าเกียดก็เป็นพืชสมุนไพรนะคะ ข้อสิบสี่ ข้อใดไม่ใช่สัตว์วัตถุทั้งหมด หนึ่ง หัวเต่านากระดูกงูเหลือมหอยสังดีนกกา สอง หัวเต่านาแม่ม้ากำกระดูกม้าเลือดแรด สาม แมงดาทะเลเขี้ยวจระเข้เขากวางไข่มุก สี่ กระดูกช้างกระดูกม้ากระดูกควายเผือก ข้อใดไม่ใช่สัตว์วัตถุทั้งหมดก็คือ หัวเต่านา ใช่ แม่มะกล่ำเป็นพืชสมุนไพร กระดูกม้าใช่ เลือดแรดเป็นพืชสมุนไพร ข้อ สิบห้า สรรพคุณของดีจระเข้ข้อใดถูกต้อง หนึ่ง ขับเลือดร้ายขับน้ำคาวปลาแก้สันนิบาตหน้าเพลิง สอง ถอนพิษฟกบวมบำรุงน้ำนม สาม ทำให้ยาแล่นเร็ว สี่ แก้ตับทรุดม้ามโต สรรพคุณของดีจระเข้ข้อใดถูกต้องคือขับเลือดร้ายขับน้ำคาวปลาแก้สันนิบาตหน้าเพลิง จระเข้ตาดี กินไก่เลือดคาว เลือดคาว ตาดีเกี่ยวกับโรคตาด้วย แล้วก็ขับเลือดร้ายขับน้ำคาวปลา ข้อ สิบหก สัตว์วัตถุใดแก้ช้ำในกระจายเลือด หนึ่ง แมงดาทะเลกับปูทะเล สอง ปูนากับปูทะเล สาม ปูนา สี่ ปลาช่อน สัตว์วัตถุใดแก้ช้ำในกระจายโลหิต อกหักเลยไปตำส้มตำปูนาทั้งตัว กินกับสุราแก้ช้ำใน ข้อ สิบเจ็ด หัวเต่านามีประโยชน์ทางยาอย่างไร หนึ่ง แก้ตับทรุดม้ามโต สอง ดับพิษกาฬ สาม ถอนพิษฟกบวม สี่ แก้โรคอันบังเกิดแก่กระดูก หัวเต่านามีประโยชน์คือ แก้ตับทรุดหยุดม้ามโต หัวเต่านาแก้ตับทรุดหยุดม้ามโต ข้อ สิบแปด อำพันทองมาจากอะไรมีประโยชน์อย่างไร หนึ่ง น้ำกามของนากทะเลสรรพคุณบำรุงกำหนัดบำรุงหัวใจ สอง น้ำกามปลาวาฬสรรพคุณบำรุงกำลังบำรุงหัวใจแก้ลม สาม น้ำกามชะมดสรรพคุณบำรุงกำลังบำรุงกำหนัด สี่ น้ำกามเลียงผาสรรพคุณบำรุงกำลังบำรุงกำหนัด อำพันทองมาจากน้ำกามปลาวาฬ สรรพคุณบำรุงกำลังบำรุงหัวใจแก้ลม น้ำกามบำรุงหัวใจบำรุงกำลังเสียน้ำกามจนอ่อนเพลีย ข้อ สิบเก้า สรรพคุณของตัวยาถูก ตัวยาใดถูกต้อง หนึ่ง หนังปลากระเบนแก้ตานซาง สอง หางปลาหมอแก้กระษัยเส้น สาม ดีตะภาพน้ำขับน้ำคาวปลา สี่ หัวเต่านาแก้ตับพิการ สรรพคุณของตัวยาใดถูกต้อง หนังปลากระเบนแก้ตานซาง หนังปลากระเบนนึกถึงฉายหนัง แล้วก็ขายยาไปด้วย ขายยาเกี่ยวกับยาสตรี ก็คือขับเลือดคาวปลา ขับน้ำคาวปลา อันนี้ก็คือเลยผิด หางปลาหมอแก้กระษัยเส้น ปลาหมอกระษัยเส้นแต่เป็นทั้งตัว ดีตะภาพน้ำ ดีก็คือน้ำดี เลือดดี ลมดี หัวเต่านาคือแก้ตับทรุดหยุดม้ามโต จบแล้วสัตว์น้ำ สิบเก้า อย่างนะคะ อ่า ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง ขอบคุณทุกท่าน ขอให้ท่านมีเรื่องอะไรที่อยากจะคอมเมนต์มาก็คอมเมนต์มาได้นะคะ มีการแก้ไขอะไรหรือมีทริคในการจำอะไรที่ดีๆ สามารถจะพิมพ์แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับฟังและรับชม สวัสดีค่ะ